มาให้ปู่อยู่ อยากได้แบบนี้ป่ะที เชิญเชิญเชิญปู่ ยังไม่เป็นบารมีของเรา
สวัสดีครับแฟนคลับของฟิลิปนะครับ หากเรา กลับไปดูนะครับการล่าสมบัตินาคราชนะครับใต้ท้องทะเลของ พระอาจารย์โต้งนะครับ เรื่องนี้จริงๆแล้วนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย ย้อนไปอีกห้าหกปีที่แล้วนะครับมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วครับ
มันบักเอฟเลย
บักเอ อย่าว่าบักเอฟติเลย
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวอุ้มอุ้มถือ วุ่นนะ
นักนัก
ปู่ชุดขาว ก็ เป็นคนนะครับ ล่าสมบัตินาคราชอัญเชิญสมบัตินาคราชนะครับ เขาไปถ่ายทำกันที่ บึงแห่งหนึ่งนะครับ ก็ปู่คนนี้ก็ไม่ต้องลงไปเหยียบย่ำ พญานาคนะครับเพียงแต่ยืนอยู่ริมริม หนองน้ำนะครับแล้วก็ให้สานุศิษย์นะครับ จุดธูปจุดเทียนอัญเชิญเสร็จปั๊บนะครับก็ให้สานุศิษย์ลงไปเลยนะครับลงไปเองเลยชี้จุดให้ลงไปเลยครับ สานุศิษย์ก็ลงไป ปู่ก็บอกว่าไม่ต้องลงไปลึกไม่ต้องลงไปลึกตรงนี้แหละ นะครับชาวบ้านก็มาดูกันครับก็ประมาณสัก สิบคนนะครับเห็นจะได้ก็ประมาณสิบคน ก็มานั่งดูกันครับก็ เป็นภาษาทางอีสานนะครับที่คุยกันนะครับ ก็ งมนะครับสานุศิษย์ก็งมแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเออผมดูแล้ว เข้าท่าครับสมบัติแต่ละชิ้นของนาคราชนะครับที่อัญเชิญขึ้นมานี่มันเก่ามันดูสมจริงเออมันเข้าท่านะครับแต่ว่ามันอยู่ <laughs> ริม ตื้นไปตื้นไปหน่อยนะครับน่าน่าจะอยู่ลึกๆไปอีกนิดหนึ่งนะครับก็พูดง่ายๆครับอยู่ชายอยู่อยู่ริมริมตลิ่งเลยนะครับแล้วก็ตื้นนะครับ แม่นะฮะแต่ที่เชื่อมติดแต่ที่ชอบก็คือว่า ของของเขา มันสมจริงสมจังนะครับไม่เหมือนกับของผู้วิเศษ ที่ไปงมแถวชายทะเลนะครับหยิบขึ้นมานี่เป็นพลาสติกเป็นเรซินทั้งนั้นเลยโอ้โหไม่เอี่ยมถอดด้ามนี่นะครับ น่าจะเป็นไอเดียนะครับที่ท่านผู้วิเศษ ชุดขาวนะครับนำมาก๊อปปี้นะฮะผมคิดว่า นะครับเป็นไอเดียนะครับเจ้านี้เป็นไอเดียนะครับที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นนะครับจึงเกิดเหตุการณ์ล่าสมบัตินาคราชขึ้นโอ้โหนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับความ ต่อเนื่องของเหตุการณ์การล่าสมบัตินาคราชนะครับของเมืองไทยนะครับก็เล่ากันในสนุกสนุกแค่นั้นเองก็มาฟังกันนะครับไปดูครับไปดูภาพนะครับ ของท่านปู่ท่านนั้นนะครับก็ขอขอบคุณคลิปของปู่ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับรายชื่อคลิปก็นี่เลยตามนี้เลยครับนะฮะจากคลิปนี้เลยนะครับโอ้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับคลิปสวยๆแบบนี้นะครับ
เหลือง เพราะว่ารู้สึกว่าเทียนเทียนมันหนีเบิดเด้
หนังหนังลง
เทียนมันหนีเบิด
โอ
โอ้
ของขอม
้ เหมือนสำริดอยากได้ใช่ไหม
โหหน้าขอม
ครับ มันสมที่อยากได้ผมถาม
หน้าขอม
เออ
ขอมีไหมนี่
เห็นส่งมาให้ปู่อยู่
ครับ
อยากได้แบบนี้วะที
ครับ
เชิญเชิญเชิญปู่ ยังไม่เป็นบารมีของเรา
ที่
ดาบ
อาวุธของ เกศแก้วเพชรภัทรนาคราชเป็นอยู่ใน
คือพญาเกศแก้ว
สาธุสาธุ
สาธุ
ป้าดาบที่เงาแท้ ป้า บักเอฟ
เอฟ เพชรภัทราเนี่ยเนี่ยไม่มันบักเอฟดิ
บักเอฟ อย่าว่าบักเอฟติเลย
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวอุ้มอุ้มถือ วุ่นนะ
นักนัก
อีกแล้ว
แก้วแก้ว
ครับครับครับ
สีหยังน่ะโอ้สวยสวยบ่แม่นสี
โอเคโอเค
โอ้อยู่ตรง
วันนี้ฟิลิปก็กราบลาแฟนคลับก่อนครับกราบสวัสดีครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมจัดเลี้ยงเรียกนางฟ้ามายากลเลยนะครับ สวยทุกคนผมการันตีนะครับ หลังโควิดแล้วจัดงานนะครับ งานเล็กงานใหญ่บอกผม ผมส่งนางฟ้าไปให้
If you're ready, please kindly give a big round of applause to Mister Philip and his